นะครับเราผมเข้าใจว่าตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชน
ครับ
เราเสนอแพ็กเกจการปฏิรูปกองทัพไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 1นะครับยกเลิกกองทัพพาณิชย์
อ่าครับ
นะครับการที่กองทัพมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมีผลประโยชน์ทางพาณิชย์เยอะนะครับทำให้มันต้องเข้ามา
<laughs> กองทัพพัน อ่า เขาอ้างสวัสดิการ
ข้องเกี่ยวทางการเมือง
เขาอ้างสวัสดิการ
นะครับซึ่งถ้ากองทัพต้องการสวัสดิการก็ขอผ่านกระบวนการงบประมาณปกติเหมือนหน่วยงานอื่น
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นกองทัพเป็นหน่วยงานที่มีสนามกอล์ฟมากที่สุดทั้งเอกชนและรัฐมี70กว่าสนาม
อืม
จริงเหรอพี่โอ
ครับ
นะครับมีสนามมวย
เยอะจริงเหรอ อ่ามวย
สนามมวย
นะครับมี
ราชดำเนิน
สนามมวย
ไม่ลุมพินี
อ่า
มี
ลุมพินี
แล้วก็มีหอประชุม มีโรงแรม
อ่า
อืม
อ่า
นะครับมีคลื่นวิทยุ
โอ้เยอะ
อ่า
มีคลื่นโทรทัศน์
นะเนี่ย
อืม
นะครับดังนั้นผลประโยชน์ตรงนี้จำนวนมากมีปั๊มน้ำมันมีอเมซอนมีเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับ และสิ่งต่างๆเหล่านี้มันส่งผล2ประการที่สำคัญก็คือ 1. การทำให้ผู้นำของกองทัพไม่ได้มีสมาธิกับการบริหารภารกิจหลัก
โฟกัส
และ2ก็คือทำให้กองทัพต้องมายุ่งกับการปกป้องผลประโยชน์ตัวนี้นะครับ